ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกท่านนะครับ ครับ ผมสสเติ้ลนะครับวรภพวิริยโรจน์นะครับเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับ วันนี้ก็ดีใจนะครับที่ได้มาร่วมรณรงค์ปลดล็อกท้องถิ่นในวันนี้ครับก็จะขออนุญาตเป็นตัวแทนพรรคก้าวไกลมาเล่าถึงนโยบายยุติรัฐราชการรวมศูนย์ของพรรคก้าวไกลด้วยนะครับเพื่อเสริมให้ทุกท่านเนี่ยเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าทำไมประเทศไทยเนี่ยถึงต้องกระจายอำนาจทำไมพวกเราถึงต้องมารณรงค์ปลดล็อกท้องถิ่นในวันนี้แล้วก็ทำไมการยุติและราชการรวมศูนย์เนี่ยถึงเป็นภารกิจของพรรคก้าวไกลครับ ผมอยากเล่าเริ่มจาก เอ่อ เรื่องนี้ก่อนว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยครับคนไทยทุกจังหวัดเนี่ยเสียภาษีนะครับจะมากจะน้อยเข้าเซเว่นซื้อน้ำดื่มเสียภาษีเติมน้ำมันก็เสียภาษี แล้วถึงรวมมาเป็นงบประมาณเนี่ยให้ระบบราชการเนี่ยกลับมาใช้พัฒนาบ้านเมืองนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเราเอาตัวเลขกลมๆนะครับว่างบประมาณของภาคระบบราชการไทยเนี่ยครับหนึ่งร้อยบาท ปัจจุบันเนี่ย เป็นราชการส่วนกลางนะครับก็คืออย่างกรมหรือกระทรวงที่คนที่มีอำนาจตัดสินใจเนี่ยนั่งอยู่ที่กรุงเทพนะครับ เป็นคนตัดสินใจเนี่ยถึงเกือบแปดสิบบาท คืออธิบายง่ายๆนะครับว่าปัจจุบันนี้ระบบราชการไทยเนี่ยคือให้คนที่นั่งอยู่ที่กรุงเทพนะครับ คิดแทนคนทุกๆจังหวัด ว่าจะตัดถนนเส้นไหนจังหวัดไหนก่อนหรือหลัง จะขยายโรงพยาบาลอำเภอไหน ใหญ่หรือเล็ก จะสร้างโรงเรียนตำบลไหน มากหรือน้อยเนี่ย คนที่นั่งอยู่ที่กรุงเทพเป็นคนตัดสินใจถึงเกือบถึงแปดสิบบาท นี่คือต้นตอของปัญหาโครงสร้างทั้งหมดนี่คือต้นตอ ปัญหาที่เกิดจากระบบราชการรวมศูนย์ที่กรุงเทพครับ ซึ่งเวลาที่ผมบอกว่าคนที่นั่งอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยผมต้องย้ำก่อนว่าไม่ได้หมายถึงประชาชนคนกรุงเทพทั่วไปนะครับ แต่หมายถึงรัฐราชการส่วนกลาง ก็คืออย่างอธิบดีกรมปลัดกระทรวงผอ.สำนัก ที่เป็นผู้มีอำนาจตัดสินใจแต่ล้วนนั่งอยู่ที่กรุงเทพทั้งหมดแล้วก็เป็นคนที่มีอำนาจคิดแทนคนทุกจังหวัด ซึ่งเมื่อ ประเทศไทยนะครับใช้ราชการส่วนกลางเนี่ยเป็นกลไกหลัก ในการคิดแทนคนทุกจังหวัดนะครับ แล้วราชการส่วนกลางนี้ก็มีไปด้วยยี่สิบกระทรวงนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรม มีภารกิจที่ชัดเจนแต่ต้องคิดแทนคนทุกๆจังหวัด ตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างขึ้นมาให้เข้าใจง่ายคือกระทรวงคมนาคมก็คิดแค่ว่าจะสร้างถนน กระทรวงสาธารณสุขก็คิดแค่จะสร้างโรงพยาบาลกระทรวงศึกษาธิการก็คิดแค่จะสร้างโรงเรียน ดังนั้นผลลัพธ์ที่มันออกมาถ้าตัวอย่างง่ายก็คือทุกจังหวัดหรือเชียงใหม่เองก็อาจจะได้หนึ่งถนนหนึ่งโรงเรียนหนึ่งโรงพยาบาล ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยแต่ละจังหวัดมีปัญหาและความต้องการเนี่ยที่แตกต่างกัน ถ้าให้คนเชียงใหม่คิดเองเนี่ยเขาก็จะบอกว่าในจังหวะนี้เขาต้องการงบประมาณมาอยู่ที่สาธารณสุข คนภูเก็ตอาจจะบอกว่าจังหวัดนี้เขาต้องสร้างถนนยกระดับ นี่คือปัญหาเริ่มต้นนะครับ ว่างบประมาณเนี่ย ว่าภาษีของเราเนี่ยมันกลายเป็นงบประมาณที่ไม่ตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนในพื้นที่นะครับ ซึ่งทำให้ผมอยากชวนทุกคนตั้งคำถามง่ายๆเนี่ยครับ ว่าระหว่างงบประมาณ ที่ถูกคิดและตัดสินใจโดยท้องถิ่นที่คนที่เชียงใหม่เลือก กับงบประมาณที่คิดและตัดสินใจโดยราชการส่วนกลางที่นั่งอยู่ที่กรุงเทพ พี่น้องชาวเชียงใหม่คิดว่างบประมาณแบบไหนจะตอบโจทย์คนเชียงใหม่ได้มากกว่ากัน งบประมาณแบบไหนจะเป็นประโยชน์กับคนเชียงใหม่มากกว่ากัน ซึ่งจริงๆต้องบอกกันว่าปัญหานี้เนี่ยมันมากกว่าคำว่า ไม่คุ้มค่า นะครับหรือไม่มีประสิทธิภาพของการใช้งบประมาณ จริงๆมันคือความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นกับคนไทยทุกๆจังหวัดนะ ว่าทำไมภาษีที่คนเชียงใหม่เสียถึงต้องไปให้คนที่นั่งอยู่ที่กรุงเทพเป็นคนตัดสินใจและคิดแทนเชียงใหม่ ว่าเชียงใหม่ต้องการอะไรเชียงใหม่อยากจะพัฒนาเชียงใหม่ยังไง นี่คือความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้น ผมอาจจะยกตัวอย่างอีกอีกอันหนึ่งที่ให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับ ว่าตามตัวอย่างที่ผมเล่า ทุกจังหวัดเชียงใหม่ควรจะได้หนึ่งถนนหนึ่งโรงเรียนหนึ่งโรงพยาบาล แต่ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อ อำนาจคนตัดสินใจอยู่ที่ราชการส่วนกลางที่นั่งอยู่ที่กรุงเทพ บางครั้งบางจังหวัดก็จะได้แค่หนึ่งถนน เพราะว่ามันจะกลายเป็นโครงการที่ไม่ได้เป็นประโยชน์กับประชาชน อย่างเช่นของเล่นกองทัพไม่ว่าจะเรือดำน้ำรถถังพลทหารรับใช้ หรือถูกหัวหน้ามุ้งการเมืองนะครับโยกงบ ไปยังพื้นที่ของตัวเอง ทำให้บางจังหวัดได้แค่หนึ่งโรงพยาบาล นี่คือความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นจริงในประเทศไทย ดังนั้นนี่คือเหตุผลที่สำคัญนี่แหละครับ ว่าทำไมประเทศไทยต้องยุติ รัฐราชการรวมศูนย์ทำไมต้องกระจายอำนาจทำไมพวกเราถึงต้องมารณรงค์ปลดล็อกท้องถิ่นในวันนี้ครับ เพื่อคืนความเป็นธรรมให้กับคนไทยทุกจังหวัด กระจายงานเงินคนกลับมาที่ท้องถิ่น ซึ่งข้อเสนอปลดล็อกท้องถิ่นของพวกเราเนี่ยจริงๆมันมันเรียบง่ายในที่มาและหลักการมากนะครับคือกระจายงานเงินคนกลับมายังท้องถิ่นให้ท้องถิ่นเนี่ยเป็นกลไกหลัก ในการบริการสาธารณะแทนราชการส่วนกลางนะครับ ให้รายได้ของท้องถิ่นเนี่ยต้องต่อรายได้ของส่วนกลางเนี่ยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเลิกราชการส่วนภูมิภาค ให้ผู้ว่ามาจากการเลือกตั้งของประชาชนเป็นจังหวัดจัดการตนเอง ซึ่งผมอาจจะยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งหลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ในที่ในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย หลายๆปัญหาที่มันแก้ไขได้ล่าช้าหรือว่าปัญหาหลายๆอย่างถูกละเลยเนี่ย เพราะว่าการแก้ไขเหล่านั้นเป็นของราชการส่วนกลาง ตัวอย่างง่ายๆครับ ถ้าไฟแดงที่สี่แยกในในเมืองเชียงใหม่เนี่ยครับเสียเนี่ยครับ เป็นอำนาจของจราจรของราชการส่วนกลางที่จะต้องมาเข้ามาแก้ไข เทศบาลนครเชียงใหม่ที่คนเชียงใหม่เลือกเนี่ยแก้ไขไม่ได้ ถ้าเชียงใหม่อยากจะมีรถเมล์สักเส้นหนึ่งยังไม่ต้องพูดถึงรถไฟใต้ดินรถไฟฟ้านะครับเอาแค่รถเมล์ก่อนเส้นหนึ่งเนี่ย ต้องให้ราชการส่วนกลางเห็นชอบรถเมล์ถึงจะมีที่เชียงใหม่ได้ ถ้าหมู่บ้านที่เชียงใหม่ในเขตป่านะครับอยากจะมีถนนเข้าถึงมีไฟฟ้าใช้ ก็ต้องให้อธิบดีกรมป่าไม้ที่นั่งอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยครับเป็นคนอนุมัตินะครับ หมู่บ้านที่เชียงใหม่ถึงจะมีถนนเข้าถึงมีไฟฟ้าใช้ ปัญหาของเชียงใหม่มันเลยแก้ไขได้ล่าช้าถูกละเลย ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าการรวมศูนย์ไว้ที่ราชการส่วนกลางที่นั่งอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยมันคือการการันตีแน่นอนครับว่าทุกปันทุกจังหวัดประเทศไทยจะเต็มไปด้วยปัญหาที่แก้ไขไม่ได้แก้ไขได้ล่าช้าเพราะคนที่มีอำนาจตัดสินใจเหล่านี้ล้วนนั่งอยู่ที่กรุงเทพ ดังนั้นเนี่ยนี่คือหลักการที่เราพยายามสื่อสารว่า และชวนให้ตั้งผมก็ชวนให้ทุกคนตั้งคำถามนะครับว่าทำไมปัญหาของคนเชียงใหม่คนเชียงใหม่ถึงต้องไปขอให้ราชการส่วนกลางมาแก้ไขให้ ทำไมว่าคนเชียงใหม่อยากจะได้บริการสาธารณะอะไรต้องรอให้ราชการส่วนกลางเป็นคนอนุมัติคนเชียงใหม่ถึงจะได้บริการสาธารณะนั้น ทำไมท้องถิ่นที่คนเชียงใหม่เลือกไม่สามารถแก้ไขหรือทำบริการสาธารณะที่คนเชียงใหม่ต้องการได้ สิ่งที่เราเสนอมันคือง่ายๆครับว่าท้องถิ่นที่เชียงใหม่ ต้องมีอำนาจทำบริการสาธารณะที่เชียงใหม่ทั้งหมดยกเว้นที่กำหนดห้ามทำเท่านั้น คือกลับหลักการจากเดิมครับ ว่ากำหนดห้ามเช่นกองทัพเงินตราศาล กิจการระหว่างประเทศ ซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่เข้าใจได้อยู่แล้ว ว่าประเทศเดียวกันไม่ควรมีสองกองทัพประเทศเดียวกันไม่ต้องมีสองเงินตราแต่นอกเหนือจากที่กำหนดห้ามเนี่ยครับท้องถิ่นที่เชียร์คนเชียงใหม่เลือกควรจะต้องทำได้ทั้งหมด และเมื่อท้องถิ่นที่เชียงใหม่เป็นกลไกหลักในการทำบริการสาธารณะเนี่ยครับสิ่งที่ต้องตามมาแน่นอนคืองบประมาณคืองานเงินคนคู่กัน กระจายมาพร้อมกันนะครับนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราตั้งเป้าหมายว่ารายได้ท้องถิ่นต่อรายได้ของรัฐบาลส่วนกลางต้องมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภาษีที่เกิดขึ้นจากท้องถิ่นจากเชียงใหม่รายได้ที่เกิดขึ้นจากการใช้ทรัพยากรที่เชียงใหม่ต้องแบ่งให้เชียงใหม่ด้วย นี่คือการคืนความเป็นธรรมให้กับคนเชียงใหม่ เพราะทุกกิจกรรมเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เชียงใหม่ล้วนมาพร้อมกับภาระค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวที่เชียงใหม่เข้าเซเว่นซื้อน้ำดื่มเกิดขยะที่เชียงใหม่ต้องจัดการ ถ้าคนเชียงใหม่เติมน้ำมันวันนี้นะครับ เบนซินนี่หกบาทนะครับต่อลิตรดีเซลนี่สามบาทต่อลิตร แต่ทุกวันนี้ภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเข้าราชการส่วนกลางที่กรุงเทพ ภาษีน้ำมันนี่เข้าราชการส่วนกลาง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และผมก็ตั้งคำถามว่านี่มันเป็นธรรมกับคนเชียงใหม่ไหมทำไมคนเชียงใหม่เนี่ยคนทุกๆไม่ใช่แค่คนเชียงใหม่นะคนทุกๆจังหวัดเนี่ยต้องสูบถูกสูบภาษีเข้าไปที่ราชการส่วนกลางและให้คนที่นั่งอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยมาคิดแทนว่าคนเชียงใหม่ต้องการอะไร ดังนั้นสิ่งที่เราเสนอมันถึงบอกว่าภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีสรรพสามิตภาษีน้ำมันนะครับถ้าเกิดขึ้นที่เชียงใหม่ต้องแบ่งให้เชียงใหม่เนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้เชียงใหม่เนี่ย มีค่ามีงบประมาณเพียงพอครับในการจัดการภาระค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจ เมืองสะอาดได้ทางเท้าสะดวกได้มีรถเมล์รถไฟฟ้า ก็จะเกิดขึ้นได้ ถ้าเราปลดล็อกท้องถิ่น นี่คือเหตุผลครับ ว่าทำไมต้องกระจายอำนาจทำไมต้องปลดล็อกท้องถิ่นทำไมการยุติรัฐราชการรวมศูนย์เนี่ยถึงเป็นภารกิจของพรรคก้าวไกลครับ เพราะเราเชื่อครับ ถ้า คนเชียงใหม่รู้ว่าเมื่อเสียภาษีเข้ามาแล้ว งบประมาณจะกลับมาพัฒนาเมืองเชียงใหม่ คนจะทุกจังหวัดจะมีความรู้สึกลึกและผูกพันกับบ้านเกิดมากขึ้นถ้าจังหวัดตัวเองพัฒนาครับ ทุกจังหวัดจะแข่งกันสร้างรายได้สร้างงานสร้างเศรษฐกิจขึ้นมาให้งานเงินอยู่ที่จังหวัดของตัวเองครับ และแน่นอนครับคนไทยทุกจังหวัดก็จะได้ไม่ต้องเดินทางจากบ้านไปทำงานไกลไปแออัดกันที่ในกรุงเทพหรือจังหวัดรอบๆถ้างานเงินคนอยู่ที่จังหวัดของตัวเอง ลูกหลานเชียงใหม่ก็จะอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ถ้างานเงินคนอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ประเด็นต่อมาครับ ถ้าพูดถึงความนอกจากความไม่เป็นธรรมของภาษีและงบประมาณเนี่ย มันมีคำถามหนึ่งที่ผมชวนตั้งครับ ว่าทำไมถึงยังต้องมีราชการส่วนภูมิภาค ทำไมผู้ว่าถึงไม่ได้มาจากการเลือกตั้งทุกจังหวัด ต้องย้อนเท้าความอีกนิดนึงครับคือราชการส่วนภูมิภาคเนี่ย คือราชการที่ส่วนกลางแต่งตั้งเข้ามาปกครองทำหน้าที่ในแต่ละจังหวัด เกษตรจังหวัดก็คือแต่งตั้งโดยกระทรวงเกษตรราชการส่วนกลางที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของปลัดกระทรวง เกษตรที่นั่งอยู่ที่กรุงเทพ พาณิชย์จังหวัดก็แต่งตั้งโดยกระทรวงพาณิชย์ และอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของปลัดกระทรวงพาณิชย์ที่นั่งอยู่ที่กรุงเทพ แล้วราชการส่วนกลางเนี่ยครับก็จะอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ว่าราชการจังหวัด ที่แต่งตั้งโดยกระทรวงมหาดไทยราชการส่วนกลางที่นั่งอยู่ที่กรุงเทพอีกทีนึง แล้วในเมื่อกฎหมายสำคัญผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยครับเป็นคนกำหนดนโยบายสำคัญหลาย นโยบายที่เกี่ยวกับการพัฒนาจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นผังเมืองแผนพัฒนาจังหวัด หรือที่เห็นๆนะครับอย่างช่วงโควิดนะครับมาตรการควบคุมโรคระบาดผู้ว่าก็เป็นประธานคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อ ดังนั้นมันจึงเป็นคำถามสำคัญครับ ว่าทำไมผู้ว่าเชียงใหม่ไม่ได้เลือกจากคนเชียงใหม่ครับ และยิ่งไปดูสถิตินะครับ ในรอบ สิบสอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ ผู้ว่าที่ส่วนกลางเป็นคนแต่งตั้งไปปกครองจังหวัดต่างๆเนี่ยครับ โดยเฉลี่ยแล้วอยู่ในตำแหน่งเพียงแค่หนึ่งปีแปดเดือนนะครับ ถ้าเชียงใหม่นี่ยิ่งแล้วใหญ่ครับ ในรอบ สิบสอง ปีมีผู้ว่า แปด คนครับ คือโดยเฉลี่ยแล้วอยู่ในตำแหน่งเพียงแค่หนึ่งปีหกเดือนครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันครับ คือผู้ว่าทุกคนมาพร้อมด้วยวัยใกล้เกษียณเท่านั้น นี่คือคำถามง่ายๆครับ ระหว่างผู้ว่าที่ไม่ใช่คนเชียงใหม่ มาแล้วก็มาปีสองปีมาแล้วก็ไป กับผู้ว่าที่มาจากการเลือกของคนเชียงใหม่ วาระสี่ปี คุณคิดว่าผู้ว่าคนไหนจะพัฒนาเชียงใหม่ได้ดีกว่ากัน พัฒนาเชียงใหม่ได้ต่อเนื่องกว่ากัน นี่คือเหตุผลง่ายๆที่ผมตั้งว่า มันถึงเวลาแล้วครับ ที่ทุกจังหวัดควรจะได้เลือกผู้ว่าราชการจังหวัดของตัวเอง เช่นเดียวกันครับคำถามว่าทำไมถึงควรต้องยกเลิกราชการส่วนภูมิภาค มันเริ่มจากคำถามครับว่าถ้าเราอยากจะเห็นข้าราชการ ที่ทำงานเพื่อประชาชนข้าราชการที่ไม่ถือตัวเจ้าขุนมูลนายต่อหน้าประชาชน หรือใส่ใจกระตือรือร้นในการเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชน ระหว่างข้าราชการที่แต่งตั้งจากส่วนกลางแล้วอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของอธิบดีที่นั่งอยู่ที่กรุงเทพ กับข้าราชการที่อยู่ภายใต้ผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งของคนเชียงใหม่ พี่น้องชาวเชียงใหม่คิดว่าข้าราชการแบบไหนจะทำงานเพื่อพี่น้องคนเชียงใหม่มากกว่ากัน ข้าราชการแบบไหนจะใส่ใจและกระตือรือร้นในการทำงานเพื่อคนเชียงใหม่มากกว่ากัน นี่คือเหตุผลง่ายๆครับ และยิ่งเมื่อว่าท้องถิ่นเป็นหน่วยงานหลักในการทำบริการสาธารณะให้กับท้องถิ่น ให้กับให้กับคนเชียงใหม่แล้วเนี่ย ยิ่งไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีราชการส่วนภูมิภาคให้ซ้ำซ้อนกับท้องถิ่นอีก ดังนั้นสิ่งที่เราเสนอคือการยกเลิกราชการส่วนภูมิภาค ให้เหลือเพียงแค่ท้องถิ่นจังหวัดจัดการตนเองก็คือระดับบน ระดับล่างก็คือเทศบาลและอบต.ไม่มีความจำเป็นที่ต้องมีราชการส่วนภูมิภาคอีก และแน่นอนครับส่วนที่สำคัญที่สุดคือการจะทำให้เป็นอย่างนั้นได้การจะให้ยกเลิกราชการส่วนภูมิภาคได้การให้มีผู้ว่าเลือกตั้งได้ ผมยืนยันครับมันมีวิธีเดียว คือต้องให้มีทำประชามติทั้งประเทศครับ เหตุผลเพราะว่า คือมันคือการกลับไปถามประชาชนที่เป็นเจ้าของประเทศนี่ครับ ว่าภายในห้าปีเนี่ยท่านเห็นด้วยหรือไม่ ภายในห้าปีให้ยกเลิกราชการส่วนภูมิภาคให้ผู้ว่ามาจากการเลือกตั้งของประชาชนทุกจังหวัด เพราะว่าการทำประชามติเนี่ยครับมันจะเป็นการตอบทุกข้อคอรหาลบทุกวาทกรรมที่ราชการส่วนกลางพยายามสร้างขึ้นมา ว่าคนไทยยังไม่พร้อมในการเลือกตั้งผู้ว่าคนไทยไม่ไว้ใจท้องถิ่น ข้อคอรหาที่ว่าคนที่มาจากการเลือกตั้งสู้คนที่มาจากการแต่งตั้งไม่ได้ประชามติจะเป็นคำตอบนั้นครับและคำตอบที่ตรงไปตรงมาที่สุด ว่าคนทุกจังหวัดพร้อม และคนเชียงใหม่ก็อยากจะเลือกคนจากเชียงใหม่เข้ามาบริหารจัดการเองเราไม่ต้องการให้คนจากส่วนกลางส่งคนมาปกครองและคิดแทนคนเชียงใหม่ต่อไป อีกเหตุผลหนึ่งครับที่ผมกำลังจะบอกว่าประชามติคือเหตุผลคือวิธีเดียวนะครับที่จะทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นได้ครับ เพราะว่ามันจะกลายเป็นสัญญาประชาชนในการผูกมัด ทุกรัฐบาลผูกมัดทุกพรรคการเมืองทุกมุ้งการเมือง ว่าถ้าไม่ว่าจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลหรือพรรคแกนนำรัฐบาลต้องทำตามสัญญาประชาชนนี้ เพราะด้วยประเทศไทยที่อยู่ในระบอบรัฐสภาเนี่ยครับ รัฐบาลจะประกอบไปด้วยพรรคการเมืองหลายพรรค แน่นอนครับถ้าคนการเมืองจะรู้กัน ว่า รัฐมนตรีหนึ่งคนถ้ารวบรวมสสได้เจ็ดเสียง คือหนึ่งมุ้งการเมืองเนี่ยจะได้หนึ่งรัฐมนตรี และแน่นอนครับเมื่อรัฐมนตรีหัวหน้ามุ้งการเมืองเนี่ยลงทุนลงแรง ส่งสสเข้ามาเข้าเพื่อเข้าไปมีอำนาจที่ส่วนกลางแล้วก็โยกงบไปเพื่อช่วยเหลือพวกพ้องของตัวเอง รัฐมนตรีหัวหน้ามุ้งการเมืองเหล่านั้น ย่อมไม่อยากลดอำนาจหรือกระจายอำนาจกลับมายังท้องถิ่นนี่คืออุปสรรคที่สำคัญที่สุดดังนั้นการประชามติมันคือวิธีเดียวในการผูกมัดทุกรัฐบาลทุกพรรคการเมืองและทุกมุ้งการเมืองให้กระจายอำนาจออกมา ซึ่งก็ต้องบอกว่านี่คือเหตุผลที่ทางเราเสนอครับว่าภายใต้รัฐบาลก้าวไกลเราจะจัดให้มีประชามติภายในปีแรก ให้มีประชามติครับเพื่อให้เกิดการยกเลิกราชการส่วนภูมิภาคได้ให้มีผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนทุกจังหวัด และนี่คือเหตุนี่คือภารกิจของพรรคก้าวไกลครับนี่คือเหตุผลที่เราสร้างพรรคการเมืองนี้ขึ้นมา นโยบายยุติรัฐราชการรวมศูนย์ของเราภารกิจนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงตั้งแต่อนาคตใหม่ยันมาเป็นพรรคก้าวไกล ผมพูดแบบนี้อาจจะไม่เหมาะสมมันอาจจะเหมือนอวยพวกตัวเองครับแต่ผมอยากถามคนเชียงใหม่ชวนคนเชียงใหม่ตั้งคำถามจริงๆครับ ว่าประเทศไทยเนี่ย จะเกิดโอกาสที่มีขึ้นอย่างอนาคตใหม่ที่ก่อตั้งโดยคุณ Thanathorn นะครับลงทุนลงแรงโดนกลั่นแกล้งสารพัดแต่ยังแข่งขันทางการเมืองเพื่อให้ประชาชนเลือกเข้าไปมีอำนาจที่ส่วนกลางแล้วกระจายอำนาจกลับมาที่ท้องถิ่นประเทศถามจริงๆครับประเทศไทยจะมีโอกาสแบบนี้อีกสักกี่ครั้งครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้มันจึงเป็นโอกาสที่สำคัญที่สุดนะครับของประเทศไทยเป็นโอกาสที่ดีที่สุดของคนไทยทุกจังหวัดนะครับ ที่จะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ เพราะพวกเราเชื่อครับ ว่าเมื่อล้อของการกระจายอำนาจเนี่ยมันเริ่มหมุนแล้ว มันไม่มีวันหมุนย้อนกลับครับ ถ้างานเงินคนอยู่ที่ท้องถิ่น ถ้างานเงินคนอยู่ที่เชียงใหม่ มันยากครับที่อำนาจจะกลับไปรวมศูนย์อีก ถ้าผู้ว่ามาจากการเลือกตั้งของประชาชนทุกจังหวัดถ้าคนเชียงใหม่เป็นคนเลือกผู้ว่าแล้ว มันจะไม่มีรัฐบาลไหนนะครับที่จะกลับมาเปลี่ยนให้ผู้ว่าเชียงใหม่มาจากการแต่งตั้งได้อีก ดังนั้นนี่คือการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่ไม่มีวันย้อนกลับครับ มันคือการปฏิรูประบบราชการครั้งใหญ่ มันคือการปฏิรูปทุกสถาบันการเมืองครับ การเอาอำนาจกลับไปที่ท้องถิ่นเนี่ยที่ยึดโยง กับประชาชนมากที่สุดเนี่ยจริงๆมันคือการยืนยันนะครับว่าประชาชนเนี่ยเป็นเจ้าของประเทศนี้ คนเชียงใหม่เป็นเจ้าของจังหวัดเชียงใหม่ด้วย ดังนั้นเนี่ยครับสุดท้ายก็คงฝากไว้ว่าอยากให้เชิญชวนพี่น้องชาวเชียงใหม่แล้วก็คนไทยทุกๆจังหวัดนะครับมาร่วมไปกับพวกเรานะครับ เข้าชื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ครับกาก้าวไกลสองใบในการเลือกตั้งครั้งหน้า ยุติรัฐราชการรวมศูนย์ประชามติผู้ว่าเลือกตั้งทุกจังหวัดพวกเราขอโอกาสแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วประเทศไทยจะไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิมครับขอบคุณครับ